ให้มันได้ก่อนนี้
เอาเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นยาย
ให้ ให้ได้เงินก่อนนี้
โอ้สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเก็บบักขามเด้อ ยายเพ็ญมาขึ้นบักขามมาเก็บบักขามพูดเบิ่งแหน่ขึ้นบักขาม กับยายสุนี
พุ่นยายเพ็ญพุ่นได้ขึ้นแม่ มันเป็นจังไดผู้บ่ขึ้นแม่ ฮึบแม่
ผู้ขึ้นเลยบ่ยายเพ็ญผู้ขึ้น
โอ้ยเนาะ
เอาเอาเอา
อีหยังกะมีแต่สิอันเว้าเว้าหยังก็เว้าไปนำกันในตัวสิมาเบรกกันได้จังใดโอ้ย เนาะพี่น้องยายข่อยบ่ธรรมดาแหม คันเว้าหยังขึ้นละเบรกกันจังซี่โอ้ยข่อยหน้าแตกเบิดพี่น้อง <laughs> มาขึ้นบักขามมาขึ้นบักขามบักขามส้ม
เอาไปเฮ็ดบักขามเปียก
เออเอาไปเฮ็ดบักขามเปียกยายว่า ผุนต้นบักใหญ่หนึ่งขึ้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
เห็นบ่
ให้ร้านมาคืนก็ว่าฉันตัวเดี๋ยวว่าลูกยายเพ็ญอยู่
ขึ้นเลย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 
ใส่บ่ ดกดกดอก ผุนยายข่อยแล้วเก็บบักขาม
มาเด้อมาเก็บบักขามเด้อ
น่ะเห็นบ่มาเด้อมาเก็บบักขามแล้ววะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บบักขามนำยายข่อย
โอ้ยเหยียบไปซะละ
แล้วล่ะแต่จักอันนี้
เอาแปะน้ำพี่เด้อแม่
หัวกะนาทีคือ
ได้เท่าใด ก็จะสั่นตัว เอากระขักเนี่ยเอาเอาป่าสวยๆ
เอาปากสวยๆเด้อ แต่คืนบักขามนี่
โอ้ยตายข่อย เก็บบักขามเด้อพี่น้อง ยายเพ็ญมาเก็บบักขาม
เก็บขามกับมวนอยู่ดอกมันอยู่หอม
มาเด้อพี่น้องมาเก็บบักขามนำข่อย
เก็บอยู่หอมอยู่ คันอยู่แดดคือสิบ่ได้บักขาม
โอ้ย ก็สิทาให้ห่มหอดพุ่นแล้ว เฮ็ดจังใดเนาะ เดือนมีนาเดี๋ยวนี้ ก็สิได้เต็มสอบแล้วได้ข่อยยายเจ้าได้หลายพอข่อยบ่ บ่บ่ทอแม่นบ่
อืม
บ่เป็นหยังดอก เจ้าเฒ่ากว่า บ่เป็นหยังดอกเจ้าเฒ่ากว่าข่อย ข่อยข่อยหนุ่ม อายุอายุเพียงเพียงตัวเลขบ่ยายเจ้า
ขึ้นตัวเลขตัว
อายุเพียงแค่เพียงตัวเลขยายแล้วบ่ อืมคือเน่าหลายแท้
เราแล้วเนี่ย
บ่ทนเลือก
ไม่ยากดอก มันอยาก
เออบ่ย่างก็แล้วแต่เฮ็ดจั่งใดก็ตามใจ ข่อยเฮ็ดดีแฮงได้พี่น้องปูผะแยงอย่างดีเด้อนี่ ย่านมันถือดินแหม
ห่วยนางเก็บสบายแล้ว อยู่ในดินมันสิ นางเก็บ
มะขามเปียกข่อยนี่สะอาดเด้ โลละจักบาทว่าเอาในออกแล้ว โลละจักบาทพี่น้อง
เนาะ
ร้อยหนึ่งแพงบ่ คันว่ามันแพงก็เอาแปดสิบบาทบ่
โว้ย ลอยก็บ่หายดอกคนละไม่ยาก
ยายแล้วว่าเอาร้อยหนึ่งสักแล้วว่า
น่าจะได้โลนึง
เอาในออกแบบดีเด้เก็บแบบแบบดีเลย อันนี้ก็ สิได้อยู่ดอกมาสองสามหอ ทำนั้นเอามา
เอามาจากไหน มันขึ้นยังจะบ่หานไปหมอ
ไก่ละบ่แม่
<laughs> หานาที เพิ่งจะหา
โอ้ย เนาะ อุ๊ย ผู้ใดละเหยียบคือแก่เบิดข่อยบ่
ผู้อื่นอยู่เหยียบอยู่บ่
คือสิแม่นข่อยเนาะคือสิบ่แม่นเจ้าเนาะยาย
ไอ้บุญพ่อเห็นบอก อืม นอจริง
เธอกล่องนั้นมันเห็นงามบ่ล่ะเธอเบิ่งกล่องนี่เด้อ
งามอยู่
บ่เออทำให้
คนว่างามเห็นนี่มันงามเลยเลย
แปลก
ถ้าแป้งขาวๆเนี่ยแหม
มันก็แปลกออก
อืม
ถึงว่าบ่พกแป้งเขาว่า
กะอันมันก็ออกว่าเฮาอันมาแต่อันพุ่นเนาะ เก็บบักขามจนว่าสิได้กระสอบแล้วเนาะ
มันสิหลอนเรื่อง เพราะว่า พกมานำไหมมันหลอนมาได้อค่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกก็เว้าเล่นไปซื่อๆส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ล่ะพอแล้ว
พอแล้วบ่
บ่
เอาติ
พ่อพ่อพ่อเจ้าของนี่ล่ะ
พ่อหน้าขาว
พ่อเจ้าของ บ่แปดนาทีนะ ได้แล้วบ่
อืม
เอามันได้แก่คนละเว้ย
บ่ต้องเอายาวดอกทีนี้
สิซื้อห้าสิบบ่ มันมันสิเบิดแล้วบ่
อืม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 
มึงเห็นบ่ล่ะนั่น คือแม่
โอ้ย
ต้องไปไหนวะ
อีหยังวะ โอ้ยเก็บบักขามอยู่ดีๆ
อืม
เกือบพี่น้องเอ้ย งาใหม่เกือบมันตกถือยายข่อยถือข่อยไข่อยู่
ลุกบ่ได้เลยเนาะแม่ลุกบ่ไปได้ลุกบ่ขึ้นนะ
โอ้ ย
เอา
บ่ได้บอกเจ้าที่บ่
อีหยังวะ
ห่วยสิมา
ผู้ใดเอามาเฮ็ดนี่แม่ อย่าเด้ออย่าเด้อ
โอ้ยอย่าเด้อ
ลุกบ่ขึ้นได้นี่
จังได๋จังข่อย
โอ้
เกือบอยู่ว่ะ
เกือบเกือบ งาใหม่มันตายติละพี่น้องเกือบตกใส่หัวยายข่อย
โอ้ ช่างเป็น
เออยังมีคุ้มครองอยู่ตัว
อืม เฮาก็บ่คิดว่ามันสิหักมีได้ล่ะ ผู้ขึ้นบ่เห็นบ่แม่
อืม
โอ้ย เบิ่งในไหนยังไปทั่วทีบเลยแม่ เหยียบงาใต้บ่ได้เลยสิบอก แต่งาเป็นนี่ซอใดกับ น้อยๆก็บ่หัก แต่ว่างาใต้นี่ ขอโทษ
ขอโทษยายวะ โอ้หอนหอน
แปดแล้วแปดแล้ว
เอาพี่น้องซ้ำนี่ละ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ ส่องยายเพ็ญบ้านสวน สวัสดีค่ะ พอแล้ว